สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำ
สวัสดีครับ
ทำครัวนะคะสวัสดีค่ะน้องเทียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เมย์
น้องเทียนเทียนหิวข้าวหรือยังจ๊ะ
หิวครับ
หิว
หิวข้าวเช้ามากครับตื่นมายังไม่ได้กิน
นี่ไง พอดีเลยเพราะวันนี้จะเป็น egg muffin
อ๋อ
เออพอดีเลย
ที่แมคโดนัลล์ขายป่ะฮะ
ไม่ใช่แมคโดนัลล์เอาแมคโดนัลล์มาเปรียบเทียบกับพี่ได้ยังไงเอ็งกลับบ้านไปเลยทีมึงไปไปไปเลย
คนละ อ๋อ โอเคโอเคมันต่างกันยังไงผมอยากรู้พี่เมย์จะทำอันเนี้ย
มันเป็นเหมือนจริงๆแล้วเวลาเรากินอาหารเช้าเราจะมีไข่ดาวมีเบคอนมีขนมปังใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเห็ดเห็ดแต่ตอนนี้พี่จะรวมทุกอย่างในเหมือนมัฟฟินอันเดียวกันจะได้แบบไม่ต้องแบบ
ครับ ครับผม หืม ใส่เห็ดใส่ไข่ใส่เบคอน
ใส่ทุกอย่างใส่ใส่ใส่มันทุกอย่าง
รวมอยู่ในไข่ egg muffin อย่างเดียว
อันเดียวกันเลยนะคะเราจะใช้ถาดอันนี้ถาดที่ทำมัฟฟินนะคะ
ครับ อื
ถาดที่ทำมัฟฟินก่อนแรก
ม ครับผม
ก่อนแรกเราต้องทำอะไรเราต้องเอาขนมปังอ่ะกินอาหารเช้าเราต้องมีขนมปังใช่ไหม
ครับ ครับผม
พี่คิดว่าพี่ทำแค่สามอันพอเนาะพอไหม
แต่ผมไม่ไม่น่าอิ่มนะพี่เมย์
ไม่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 อีกฮะ
ไม่ไม่อิ่มอ่ะ
หกอันแม่งเลยปุ๊บหกอันเลยค่ะ
<laughs> ครับผม
พูดจาให้มันสุภาพหน่อยสิเออเด็กๆเขาดูอยู่อ่ะ
ได้เลยครับพี่เมย์ความผิดผมเอง อืม
ก่อนแรกนะคะเอา
หั่นขอบทำไมผมไม่เข้าใจต้องหั่นขอบคือผมเข้าใจว่าหนึ่งแหละความสวยงาม
หั่นขอบ อ่าอ่า
อ่ะแล้วถามว่ามันมันมันมีประโยชน์ไหมมันต้องมีประโยชน์ไหม
มันก็มีประโยชน์นะแต่ว่าคืออันนี้ที่พี่หั่นขอบเพราะว่าพี่ต้องยัดขนมปังลงไปแล้วถ้ามันมีขอบเนี่ยมันจะแข็งเกินไปมันจะทำให้ขนมปังแตก
อ๋อ
ใช
คือจะจะบอกว่าจริงๆตรงขอบเนี่ย
่ อ่า
คือมีประโยชน์
ประโยชน์มากกว่าตัวขนมปังอีก
แต่ ใช่แต่ว่ามันแค่บางทีเนี่ยความสวยงามต้องมาก่อนด้วยหนึ่ง
ค่ะ แล้วบางทีคนเราแบบไม่ไม่ไม่ชอบอ่ารสชาติของแข็งๆถูกต้องนะคะไม่ชอบอะไรแข็งๆ
ที่อะไรแข็งๆ อืม อ๋อเข้าใจแล้ว
นะคะแล้วหั่นขอบเสร็จแล้วอันนี้เราจะเก็บให้ปลาไหม
อ่าก็ได้ฮะก็ได้
อ่ะเอาไปให้ปลาไป
อ๋องั้นทิ้งเดียวครับ ดูดูดูยากดูไกลไปหน่อย
อ่ะแล้วก่อนหน้านั้นเราจะทำต้องทำซอสเบชาเมลนะคะก็คือ
เบชาเมลซอส
เบชาเมลซอสก็คือเหมือนครีมซอสนี่แหละเราจะใช้ส่วนผสมของเนยนะคะ
ครับผม เนยครับ
เนย แล้วก็แป้ง
อืมเนยจืด
เนยเนยจืดแล้วก็แป้ง
เยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย
ค่ะผัดให้เข้าก่อนพี่อยากได้เบชาเมลซอสที่ค่อนข้างเหนียว
เหนียวเข้มข้น
เหนียวเข้มข้นนะคะ
ครับ
เออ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 แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เห็นไหมมันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้ไม่เป็นไร
ฮะ
เราก็จะผัดให้
อืม
เขาเรียกอะไรให้แป้งมันสุกแค่นั้นเอง
ครับ
ค่ะผัดให้แป้งมันสุกงงงงง
เนยแล้วก็แป้ง
เนยแล้วก็แป้งแล้วก็ขอครีมค่ะขอครีมค่ะใส่ไปนิดนึง
ครีมนะครับ
มาเรื่อยๆค่ะ
มาเรื่อย
อืม อื
ๆยังไม่ต้องหยุดใช่ไหมฮะ
ม ยังไม่ต้องหยุดไปเรื่อยๆค่ะ
หมดจะหมดแล้วฮะ
จะหมดแล้วเหรอ
งั้นน่าจะหมดเลยไหมฮะ
เอาหมดเลยค่ะ
โอเคได้
อาเทียนเออนั่นแหละเยี่ยม
โอเคมาผมช่วยครับ
เออคนให้หน่อยไม่ไหวเหนื่อย อ่ะคนให้มันเข้ากัน ถูกต้องคราวนี้นะคะเราก็จะ layer ขนมปังของเราใส่ใส่เข้าไปในแม่พิมพ์ของเรานะคะ
ครับ
<coughs> ถ้าไอ้ถาดแล้วมันใหญ่ เราก็ใช้ขนมปังสองแผ่นได้เออ
อืม
นะฮะ ใช้ขนมปังสองแผ่น
อย่างผมนี่ถือว่ามีฝีมือไหมฮะเริ่มเป็นก้อนไหมฮะ
โอเค อ่าพอแล้วลูก อ่ะ คือ
คืออะไรฮะ
คือว่าพี่จะบอกอะไรให้รู้ไหม
จะชม ครับ
กูไม่ได้ปล่อยเลยเบชาเมลซอสเนี่ยเวลาตีสุกเกินไปหรือไฟร้อนเกินไปเห็นไหมมันแตกตัวเห็นน้ำมันปะ
ทำไมฮะ เห็นครับ
เห็นเนยใช่ปะ
เห็นครับ
มันไม่เข้ากับ ตัวแป้ง
อื
อ่าเพราะฉะนั้นทำใหม่
ม ต้องทำใหม่ทำเลยฮะเอาให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างดีไหมฮะ
ทำใหม่ ทำใหม่เลย นี่ไงมันจะแตกมันเหมือนไข่คนนะคะเราต้องระวังเราต้องคนแล้วถ้ารู้รู้ว่า
อ๋อ ตายแล้วตายแล้ว
มันต้องห้ามเดือดถ้าเดือดปุ๊บมันจะแตกเป็นอย่างเงี้ยเป็นไข่คนเลย
ขอประทานโทษทีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นการเรียนรู้ที่ดี อ่ะมา
ตายแล้วเกิดใหม่
ตาโอเค เยี่ยมนะคะ จริงเทียนไม่เคยล้างจานใช่ไหมที่บ้าน
ล้างครับ
จริงเหรอ
ประจำฮะ
อันนี้คือสะอาดแล้วของน้องเทียนได้โอเคแล้วถ่ายต่อเลยนะ
ครับ
โอ้ยสะอาดจริงๆ
สมกับเป็นลูกศิษย์พี่เมย์จริงๆ
เฮ้ย อย่าไปบอกใครพี่อายเขาอ่ะ นะคะเราจะลองใหม่อีกที ก่อนแรกเราจะใส่เนยเข้าไป
เนยครับเหมือนเดิม
เนยเหมือนเดิมนะคะ อืม
คนเราผิดพลาดกันได้นะฮะ
นะผิดพลาดกันได้ไม่กี้จริงๆแล้วพี่ผิดเพราะพี่ไม่ได้บอกเทียนเอง
จริงๆเขาเรียก everything happen for a reason
ถูกต้องค่ะ
อันแรกพี่เมย์อาจจะใส่เนยเยอะไปนิดนึงครั้งนี้มันเลยแบบอันน่าจะพอดีกว่า
อ๋อพี่ผิดเองอ๋อครั้งแรกผิดไม่เป็นไรครั้งที่สองผิดเป็นควายนะ
อ๋อโอเคครับงั้นพี่เมย์ทำเลยฮะงั้นพี่เมย์ทำเลยฮะ ทำอันนี้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะดูเป็นตัวอย่างนะฮะ
อ๋อเหรอ
แล้วเดี๋ยวไปฝึกเองที่บ้าน
โอเค โอเค เทียนพี่ขอแป้งอีกนิดนึงจ้ะ
แป้งครับแป้ง
นี่ฮะอยู่ตรงนี้
ใช้มือเลยนะฮะ
ได้ลูก
พอไหมฮะ
เอาให้ลงกระทะนี่นะกระทะอื่นไม่ต้องนะไปเรื่อยๆอ่าเยี่ยมถูกต้องพอแล้วลูก
ไปได้เลย พอแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
ขนมปังนี่ยัดลงไปอย่างนี้เลยนะฮะ
ยัดลงไปเลยคือเราไม่เน้นสวยแล้วเน้น contemporary art
อ
อื
ื
ม
มมีคนเป็นเป็นมีจุดยืนฮะมีจุดยืน
นะ มีจุดยืนไหมอ่ะเริ่มเหนียวแล้วเห็นไหมเริ่มเริ่มเหนียวแล้วจบแล้วจบแล้วมันจะเป็น
จบแล้วจบแล้วรีบดึงขึ้นเลย
เป็น รีบดึงขึ้นเลยนะฮะอันนี้คือจบแล้ว bechamel ของเรา
เห็นไหมครับคุณผู้ชมความแตกต่างกันครับ
ฮะอันนี้ก็คือมันจะเป็นเนื้อเดียวกันไม่แตกแยกออกจากกันอันนี้ก็พักไปก่อนนะคะ
ครับ พักไว้ ครับ
ก่อนแรกเวลาเรากินอาหารเช้าเราต้องมี
แน่นอนฮะ
เบคอนเบคอน
ถ้าไปกินไปนอนโรงแรมแล้วตื่นมาไม่มีเบคอนนี่
โอ้โห
บอกได้เลยนะโรงแรมนั้นนี่ไม่ work ใช่ไหม
เออเปลี่ยนเป็นโรงแรมดีกว่าไหมอะเบคอนชอบเยอะไหม
เบคอนเหรอฮะ
อ่า
ก็โอเคฮะแต่อย่าเยอะมากเลยอ้วนอ้วน
โอเคเนาะ อ้วนๆเนาะไม่ต้องเยอะมากเนาะแล้วก็
พี่เมย์ diet อยู่ด้วยนี่ฮะช่วงนี้
ก็
เออ
นิดๆหน่อยๆคนเรามันก็ต้องครบห้าหมู่ใช่ไหม
ครับ
อ่า
พี่เมย์เคยน้ำหนักลดลงเร็วสุดเนี่ย เดือนละกี่โลฮะ
เดือนละสิบโล
สิบโลต่อเดือน
ถูกต้อง
นี่ต้องมีสูตรพิเศษแน่เลย
ไม่เอ๋ละค่ะพอดูสลาวแกว่งแขนแล้วแค่ยืนแกว่งแขนนะคะท่านผู้ชมมันจะลดพุง
<laughs> อ๋อ
ดูแต่ละคนว่าทีมงานไม่หน้าตาหุ่นดีกันทั้งนั้นยืนแกว่งแขนกัน
พี่เมย์มีเทคนิคอะไรไหมฮะลดความอ้วน
เทคนิคเหรอ
เทคนิค
ไม่คิด
จะเอาจริงๆหรือเอาเล่น
เอาเออเดี๋ยวนั่งคิดอยู่อันนี้ผัดเบคอนไปผัดเบคอนไป
ๆอ่าผัดผัดผัด
เอาจริงๆเหรอ
อืม
ไม่มีอะไรมากอ่ะอยากกินแล้วกันกินให้พอแบบพอรู้รสอ่ะ คือไม่ใช่ยาฮัดอ่ะ
นี่เป็นโค้ดนี่เป็นคติพจน์เลยนะฮะเนี่ย
เออพอกินให้พอรู้รส
วลีทอง กินให้พอรู้รส
เออไม่ใช่แบบว่าอยาก
กินเพื่ออยู่
กินเพื่ออยู่ใช่แต่ก็เรากินอะไรที่อร่อยอร่อยอยากกินเค้กก็ไม่ใช่กินนะไม่ต้องปอนก็กินให้มันแบบสักชิ้นหนึ่งครึ่งชิ้นเอออย่างนั้นนะสองคำให้รู้ว่าเอออร่อยนะแล้วก็พอแล้ว
อืม สองค
อันนี้พี่ก็กำลังหั่น
ำเดินไปนู่นได้ยังไง
หั่นเห็ดแชมปิญองนะคะเพื่อที่เพื่อที่จะมาผัดอีกทีหนึ่งอันนี้จะไม่ได้อยู่ในตัวมัฟฟินแต่อยู่จะอยู่ข้างๆนะคะเพื่อความสวยงามแล้วก็จะต้องมีมะเขือเทศนิดหนึ่ง
แชมปิญยอง อ๋อ นึกออกฮะ มะเขือเทศต้องเป็นมะเขือเทศเนื้อด้วยไหมฮะ
เป็น beef beef yes beef beef tomatoes นะคะ
Beef tomato อื ม
มะเขือเทศเนื้อนี่นะคะแต่
นี่กินเปล่าๆยังอร่อยเลยนะ
อร่อยมาก
คือเขานิยมใช้ในอาหารญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมฮะอาหารฝรั่งเศสเลย
อาหารนี้ อาหารฝรั่งเศสใช่อาหารฝรั่งเศสอาหารอิตาเลียนนะคะคราวนี้พี่จะมานั่งผัด อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
เห็ดแชมปิญยอง
ถูกต้อง เห็ดแชมปิญญองแชมปิญญองนะคะ
ครับ
เราก็จะผัดด้วยเนยนิดหนึ่ง
ใส่เนยไม่ต้องใส่น้ำมัน
ใส่ใส่เนยใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงนะเนยมันจะทำให้หอม
อ๋อ ครับครับเป็นเทคนิค
นะคะเป็นเทคนิคมีพาสลีย์นิดนึงนะคะเพื่อให้ได้ความหอมใช่
ให้ได้กลิ่นใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ นะคะเห็ดนะคะเราจะเวลาผัดเห็ด เพื่อให้ได้สีนะคะเขาเรียกว่าอย่าอย่าไปเบียดมัน
ครับ อย่าไปเบียด
คือถ้าเราใส่เห็ดเยอะเนี่ยแทนที่มันจะเป็นผัด
ครับ
มันจะกลายเป็นเหมือนนึ่ง
อ๋อมันแย่งสเปซกันในการ
ค่ะเพราะว่า มันแย่งสเปซกันเพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปเบียดมันให้มันมีที่ที่แบบ
ครับ ครับ
จะเล่นโยคะแล้วทำอะไรแล้วมันจะได้สีที่สวยงามนะคะโรยเกลือนิดนึงนะคะ
อ๋อ เออเออ ครับเกลือครับ
เกลือนะคะ
แล้วก็พาสลีย์ฮะใส่ตอนไหนฮะ
พาสลีย์เดี๋ยวใส่ตอนสุดท้ายเลยนะคะเหตุผลใส่ตอนสุดท้ายเพราะว่ามันจะคงความสีเขียวที่สวยงามถ้าเราใส่ตั้งแต่ต้นเนี่ย
เหมือนกะเพราอ่ะ
มันเออใช่ต้องใส่ตอนสุดท้ายนะคะอันนี้ก็
ครับ นี่น่าจะพอไหมครับพี่เมย์
เอามันออกอีกนิดหนึ่งที่ไม่ชอบอะไรมันๆเยอะ
ฮะ
ใช่ไหมกินแล้วอ้วน
กินแล้วอ้วน
กินแล้วอ้วนอย่ากินเลย มะเขือเทศไอ้นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะใส่น้ำมันมะกอกนิดนึง
ครับ
นะคะ
เพื่ออะไรครับน้ำมันมะกอก
เพื่อให้มันแบบว่าไม่ไหม้ไงคะให้ไม่ให้มันติดแล้วก็ให้มันหอม
อ๋อ นี่มันจะเหมือนแบบแห้งๆติดๆเนอะ
แล้วก็ ใช่เกลือพริกไทยแล้วก็เคล็ดลับคือใบไทม์ไทม์สดถ้ามีก็ใช้ถ้าไม่มีก็ไทม์แห้งก็ได้
ไปทาง ครับ
นะคะ
เพิ่มความหอม
เพื่อความหอมแล้วก็เดี๋ยวรอให้ grill ของเราร้อนนะคะ
ครับ
นะคะ เอาเบคอนมา
ครับ
ใส่ตรงตูดๆมันเนี่ย
อ๋อเป็นฐานเนอะ
เป็นฐานนะคะ
เราต้องมีฐานที่มั่นคง
ใช่
เราจะใช้เบคอนเป็นฐาน
yes นะคะ เราไม่ใช่เบคอนไม่ชอบเบคอนก็ใช้แฮมไม่แฮมก็
ครับ
Parma ham ก็แล้วแต่
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะคะ
อืมสำหรับคนที่ไม่อยากชอบมันๆไม่ชอบทานมันๆมากก็
ใช่ ใช่
ใช้แฮมใช้พาร์มาแฮม
ใช้แฮมใช่
ไส้กรอกได้ไหมฮะ
ไส้กรอกก็ได้จริงๆแล้วก็คือเบสมันก็คือเนื้อสัตว์อะไรชนิดหนึ่งนะคะ
ก็ได้ เออ คือเอามาประยุกต์ได้หมดเลย
ใช่นี่แล้วก็ใส่พาสลีย์เข้าไปสุดท้ายเห็ดของเราก็สุกเรียบร้อย
ปิดเตานี้ไหมฮะ
ปิดเตานี้นะคะยกอันนั้นไปข้างหลังเลยลูกอันนี้เห็ดเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวยกพักไปข้างหลังก่อนนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราจะใส่ไข่ อาหารเช้าต้องมีไข่นะคะ
ครับ
แต่บางทีเราจะไม่ใส่ไข่ทั้งฟองเพราะบางทีมันจะทะลัก
อันนี้ปิดเลยไหมครับพี่เมย์
ปิดเลยได้เลยลูกนะคะ
นะฮะ
ระวังนิดหนึ่ง
เตานี้เริ่มยังไม่ได้
เอา
เอ๊
เอาไข่ขาวออกนิดนึงแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย นั่นแหละหรือว่าถ้าเราไม่อยากกินไข่แดงเพราะว่ากลัวคอเลสเตอรอลแล้วก็ใส่แต่ไข่ขาวก็ได้
ครับ ก็ได้
ก็ได้แล้วแต่
ดูดีอ่ะ
แล้วแต่ อ่าโอเคไข่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ครับ
คราวนี้หัวใจอีกอันหนึ่ง
ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ตัวเบชาเมลซอสของเรา
โอเค
ที่ทำไปเมื่อกี้นี้
เออเหมือนเลยฮะคุณผู้ชมดูสิฮะ เหมือนมันฝรั่งต้มแต่จริงๆมันคือซอสเบชาเมล
เบชาเมลครับผม
ซึ่งส่วนประกอบก็มีแป้งเนย
เนย ฮะกับครีมเกลือนิดหน่อยแล้วครีม
เกลือนิดหน่อย ครีม
นะคะแล้วก็หัวใจของมันอีกทีหนึ่งคือนี่กูเยชีส
ฮะ
กูเยชีสแล้วก็โรย
กูเยชีส
กูเยชีสมันเป็นชีส
ถ้าไม่มีกูเยล่ะ
ไม่ <laughs> มีกูเยเหรอ
ไม่มีกูเยชีส
ไม่มีกูเยก็ใช้อ่าเชดดาร์ก็ได้
ใช้ เชด้า
แล้วมอสซาเรลล่าก็ได้นะคะ
พาร์เมซานไม่ได้
พาร์เมซานไม่น่าจะได้นะคะ
เป็นมอสซาเรลล่าหรือว่าเป็นกูเยหรือไม่ก็เป็นเชด้าชีสนะฮะ
ค่ะ มันเป็นพวก
เชด้าก็หาซื้อง่ายแล้วแหละเอาจริง
เยอะแยะเต็มไปหมดเพราะว่าอันนี้มันเป็นชีสที่มันยืดยืดนะคะมันอยู่ใน
ครับ ครับ
family เดียวที่ยืดยืดเสร็จแล้วเราเอาเนยที่ละลายเนี่ยนะคะ
ครับ
ขอนิดหนึ่งเราจะทาตรงขอบ
เอ๊ะ คือเอาเนยไปละลายก่อนนะฮะ
เอาเนยไปละลายก่อนทาตรงขอบขนมปัง
เอามาเหมือนกาวหรือเปล่า
ไม่
ไม่ทำอย่างนั้นป่ะ
อันนี้พี่ไม่ได้เอาเป็นกาวพี่ทำให้เวลาอบเนี่ย
ครับ
ขอบมันจะเงาสวย
อืม
อืม อืม
แหมเทคนิคแพรวๆครับ
อ่ะเทคนิคนิดนึง นะคะเวลาเรากินเราไม่ได้กินด้วยปากอย่างเดียวเรากินด้วยสายตาด้วยอ่า
อื ม
เสร็จแล้วใส่เตาอบนะคะสองร้อยยี่สิบองศานะคะ
ครับ
ปุ๊บระหว่างนั้นเราเตากริลเราย่างเสร็จนี่ก็กลับด้าน
ย่าง โอ้ได้ละได้ละ
เราเอาด้านที่เป็น presentation ด้านที่จะโชว์ลงก่อน
ครับ
นะคะอันนี้เราก็รอรอไปก่อน
โอเคครับ
ทำไมเตาย่างเรารอนานจัง
อืม
พี่ก็จะใส่ในเตาอบนานไปนิดนึงขอบมันจะไหม้เห็นไหมบางอันแต่ถ้าสีมันไม่สวยเราก็ซื้อเครื่อง
ครับ
burn มา
เอามา burn
แล้วก็ burn เพื่อให้สีที่สวยงามเห็นปะงาม
อืมนี่ไม่ต้องใส่เตาอบก็ได้เนี่ยฮะก็ burn ตั้งแต่แรกเลยได้ไหม
ไม่ได้แล้วไข่ข้างในมันก็ไม่สุกอะเซ
อ๋อ
อ่ะแต่ว่าพี่ว่าอันนี้มันสวยพี่ขอ
ครับครับ
ใช้อันนี้ ก็แล้วก็ ปรับ
หอมอ่ะ
หอม หอมแบบไม่ไหม้ใช่ไหม
อืมชอบนะมันรสนิยมส่วนตัว
รสนี้หนูชอบกินอะไรไม่ไหม้คือตอนนี้มันจะติดตูด
นั่นไง
อันนี้มันออกอ่ะ
<laughs>
ทำไมอันนี้ออกอ่ะอันนี้ออกแต่อันนี้ไม่อะเทียน
อืม
แล้วก็เอาอย่างงี้ มันไม่มีอะไรที่ยากเกินไปนะฮะ
ฮะที่เกินจะเกินความสามารถของมนุษย์
อ่า คือเราก็ไม่ได้ถือว่าเราเป็นเชฟอันดับหนึ่งของประเทศไทยหรอก
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องมีไหม้บ้างอะไรบ้างในชีวิตของเราเออต้องมีพลาดบ้างใช่แต่ถ้ามันไหม้มากก็ตัดไป
เราเป็นมนุษย์อ่ะเราต้องมีถูกมีผิด เชฟอีนยังตกรอบได้เลยผมไม่เกี่ยว
ไม่น่าจะเกี่ยวนะ นี้เราก็ตัดไปเลยอ่าเห็นไหม
เออ ชอบตรงก้นมันนะมันดูแบบ มันดูเหมือน
มันดูแบบ contemporary art ไหม
ใช่ทำไมอันนี้ไม่ออกมันไม่เก็ต
แล้วก็ มันไม่อันนั้นไม่หลุดนะไม่เข้าใจใส่มะเขือเทศหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ขอใส่เห็ด
เออ
อันนี้เป็นอาหารเช้าที่ครบ
ไม่ยากนะทำไม่ยากนะพี่เมย์
ไม่ยาก ไม่ยาก
เตรียมเวลาตื่นก่อนล่วงหน้าสักสองสามชั่วโมงก็ทำได้
<laughs> เด็กป้า นี่ egg muffin ของเราก็
Egg muffins
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เนาะเลิศ
โอ้ยหิวอ่ะพี่เมย์
อย่ามาหิวเลยเธอกินไปแล้วอันนึงไม่เห็นแล้วมันหายไปอันนึงทำสามอันมันเหลือสองอันทุเรศ ทุเรศ
เขินนะเนี่ย
ปากปากยังมาเช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อยรสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยอร่อยนะ
คืออร่อยตรงที่ไข่แดงมันแบบ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกเต็มที่มันเหมือนมะตูมแต่มันอีกเลเวลหนึ่งของมะตูม
อ่า อีกเลเวลหนึ่ง
มันลึกอ่ะ
พูด รักเทียนตรงที่ว่าหนูสามารถพูดให้อาหารพี่มันดูดีน่ะ
คือ คืออธิบายไม่ถูกครับคือสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ต้องกินเอง เอ้าหืมนะคะท่านผู้ชมนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณบริษัทโจโคต้านะคะที่สปอนเซอร์แต่วัตถุดิบดีๆอย่างเช่นกูเยชีสอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากนะคะ
มันมันใช่อ่ะ ครับผม ขอบพระคุณครับ
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลากินข้าวค่ะ
ทานข้าวครับ
กินเทียนไม่ต้องกินนะเทียนกินแล้วว่า
แล้วผมขอมะเขือเทศกลับบ้าน
ไอ้ <laughs> มันต้องมันต้องหั่นช้อนซ่อมซ่อม
กินมะเขือเทศ กินมะเขือเทศ
ฮะ ค่ะในช่วง Delight Me นี้นะคะภัทรวรินทร์จะทำแมคโคโรนีชีสให้กับท่านผู้ชมนะคะจานนี้นะคะเหมาะกับเด็กและก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะส่วนผสมมีนะคะครีมสดนะคะแครอทบรอกโคลีเนยเกลือกุยเยชีสพาร์เมซานชีสและก็เชดดาร์ชีสแล้วก็พาสต้าฟูซิลี่นะคะก่อนแรกนะคะเราก็จะเอาหม้อนะคะใส่เนย ใส่เนยนะคะแล้วก็เราก็เลือกผักใส่เข้าไปไม่จำเป็นต้องเป็นแครอทนะคะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะรับประทานหรือว่าอยากจะให้ลูกเรารับประทานเคล็ดลับคือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเด็กๆจะได้เขี่ยไม่ออกนะคะอันนี้ก็จะใส่แครอทลงไปนะคะ แล้วก็บรอกโคลีนะคะซึ่งก็ดีต่อเด็กๆนะคะก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะจะได้เขี่ยไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ผัด โอเคค่ะตอนนี้เราก็ผัดผักของเราไปเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะใส่เส้นพาสต้าของเรานะคะไม่จำเป็นต้องเป็นฟูซิลี่ก็ได้จะเป็นแมคโคโรนีก็ได้ เอ บี ซี หรือเป็นโบก็ได้นะคะแล้วแต่เด็กๆจะชอบเสร็จแล้วนะคะเราจะใส่ครีมสดลงไป ให้มันท่วมตัวเส้นไปเลยนะคะอย่างนี้ อ่า คราวนี้เราก็จะใส่ตัวสำคัญคือเชดดาร์ชีสก็คือ base ชีส base ของเรานะคะเชดดาร์ชีสเสร็จแล้วก็ขอใส่พาร์เมซานนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยกุเยนะคะเพื่อความเหนียวหนืดของมักกะโรนีของเรานะคะ ชิมนิดนึงนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันเค็มจากชีสไม่พอเราก็สามารถเติมเกลือได้ อืมอร่อยแล้ว นะคะยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะท่านผู้ชมเราก็จะเอาแมกกาโรนีของเรานะคะใส่เข้าไป ใน baking tray นะคะไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะน้ำมันเยิ้มไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปอบนะคะเส้นมันจะค่อยๆบานนะคะแล้วก็ดูดน้ำขึ้นไปเดี๋ยวเราจะ top ข้างบนด้วยกุเยชีส เมย์ชอบเพราะมันจะออกเค็มนิดๆนะคะแต่ว่าถ้าเด็กๆที่บ้านไม่ชอบก็เป็นมอสซาเรลล่าธรรมดาเลยก็ได้นะคะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็ไปใส่ในเตาอบรอให้หน้ามันเกรียมค่ะ เรียบร้อยนะคะให้รอให้หน้าเกรียมนิดนึงแมกกาโรนีชีสของเราก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ เอาละค่ะช่วงนี้ก็ถึงช่วงที่สนุกที่สุดของรายการของเรานะคะช่วงที่มันที่สุดนะคะ
ครับ ครับผม
มีสาระที่สุด
ถูกต้อง
ช่วง Food Lab นะ คะอ
Food Lab ครับการที่เราจะเนรมิตสิ่งต่างๆวัตถุดิบบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นแพงหรือถูกอร่อยหรือไม่อร่อยทุกอย่างมารวมกัน
ืม ใช่ รวมกันให้หมดนะคะแล้วดูซิมันจะกินได้หรือกินไม่ได้นะคะ
ครับผม ครับวันนี้มีอะไรครับพี่เมย์
วันนี้มีไข่ปลาอิคุระ
โอ้โหไม่ธรรมดาสนนราคาถ้วยนี้น่าจะสักประมาณ
โอ้
หนึ่งพัน
โอ้โหน่านั่นนะบลูชีสก็ไม่ได้ถูก
บาทถึงจะได้ อืมไม่ถูกแต่ถามว่าชอบพิสมัยอะไรไหมก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะ
ไม่ได้ถูกเลย อืมแต่ก็ไม่แน่นะคะถ้าเราทำนะคะแล้วมีกุเยชีสด้วยเดี๋ยวดูแล้วมีไข่นะคะ
ครับ เราจะทำอะไรฮะ
มีไข่ พี่จะลองทำเหมือนแบบเป็นแบบออมเล็ต
ออมเล็ต
ออมเล็ตบลูชีส with อิคุระท็อปปิ้งเออโอ้โหนะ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 เนี่ย
ฟังดูเป็นไปได้ไหม
อ่ะทางตูเป็นไม่ได้นะไฮโซนิดนึงนะ
ครับผม
นะคะนี่
ตีไข่ก่อนเลยปกติ
ตีไข่ก่อนนะ
น้ำมันลงไป
อ่า แป๊บหนึ่งนะอ่ะตีไปลูกตีไป ฮะ ไม่แน่อันนี้อันนี้จะ work นะพี่พี่คิดว่ามันมันน่าจะมันน่าจะ work อยู่ เดี๋ยวก่อนอ่ะพี่ก็ขอใส่ไข่ลงไปนะคะ
ครับผม
นะคะออมเล็ตของเรานะคะ
ครับ
เสร็จแล้วขอใส่ blue
เยอะขนาดนั้นไหมฮะ
ก็
มันต้องเยอะขนาดนั้นไหม
มันต้องมันต้องได้รสชาติสิใช่ปะ
อืมผมว่าเนี่ยนะโอเคโอเคพอแล้ว
<laughs>
อืม
เออ
อืมพอแล้วพอแล้วงั้นไปเก็บเก็บ
อ่ะ อ่ะโอเคแล้วเสร็จแล้วนะคะขอใส่กุเย่นิดหนึ่งนะ
เพิ่มความเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มอาจจะออมเล็ตของเรา อืม
ครับ
อันนี้เมย์ว่ามันมันก็เข้ากันนะเทียน
สีมันดูเข้ากันใช่ไหม
ข้าวมันเป็นออมเล็ตออมเล็ตน่ะใช่ไหม
ใส่นมไหม
เออ ใส่นมหมอนมไม่มีอ่ะหมดตู้แล้วอ่ะเล่นทุกอย่างทำกับข้าวจนหมดตู้แล้วถ้า
เออสีได้สีได้
ถ้าสีสวยอยู่นะ
มันโรตีแล้วเริ่มเหมือนโรตีแล้ว
อ่าอ่ะเป็นออมเล็ตไงเป็นเป็นออมเล็ต
อ่าเริ่มม้วนเป็นก้อนเดียวกัน
อืมอ่าเห็นไหม
อืม
โอ้โห
ก็เป็นไข่เจียวธรรมดา
อ๋อไข่เจียวธรรมดายัดไส้บลูชีสนะคะ
เพลินๆ ครับผมเราต้องผ่ามันออกก่อนไหม
นี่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 อ้า
เออเออเออ
เออ อืมอืมอร่อยอืม
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยนะคะ
ครับ
อันนั้นดูสิสวยงามยังกะแหมยังกะอืม
ดูดีอ่ะสีเหลืองกับส้มตัดกันแล้วมันดูแบบสดใสชีวิตดี
ดูดีนะ นะสดใสนะคะ อาหารที่มีคุณภาพอย่างนี้น่าต้องให้คนคุณภาพขึ้นมาชิมดีกว่า
ครับผม ไข่ดีอ่ะ
ใคร เออพูดถึงคนคุณภาพในกองนี้นึกไม่ออก งงเจ๊งอืมอืม
ผมว่านะ พี่เบสไหม
พี่เบสเราต้องสองคนขึ้นมาประชันกันพี่เบสไม่ขึ้นพี่เบสไม่ยอมขึ้นเรียกไอ้น้องปานโจ
อ่ะ
นะคะ
ขอเชิญครับพี่ปานกับพี่โจครับ
น้องโจ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ปานนะ
ขอเรียนเชิญครับ
ปานไม่มาเอาการมานี้เลยจากการจ๋าการขึ้นมาเถอะค่ะการขึ้นมานะอันนี้เราทำสุดฝีมือ
เราจะมาทดลองกันนะครับ ผมว่าเก้าพี่เมย์ว่าเก้า
แล้ว ไอว่าเก้ามาแล้วการการนะไหมเนี่ยแล้วรอการก่อนการนะ การแล้วการแล้ว เอ้ยน้องการมาแล้ว เราจะต้องกินจากตรงกลางนะคะมาค่ะ
ครับผม ขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญน้องการกับพี่โจนะคะ
เรามา battle
มาค่ะ
พี่ว่าน่ากินไหม
โอ้น่ากิน
อ่ะพี่ลองก่อนเลย
ไม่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 พี่ให้เกียรติน้องๆ
คือคือมันดูดูดูเหมือนไข่เจียวปกติไงครับ
อืม
ปัญหา
อืม
คือบลูชีสผมก็ไม่ชอบ
อ๋อเหรอ
ไข่แซลมอนผมก็ไม่ชอบ
อ๋อเหรอเหรอไม่น่ามันอาจจะเข้ากันการกินได้ใช่ไหมบลูชีสอะ
พอได้ครับ
พอได้ไข่อิคุระก็กินได้เนาะ
ขอคำใหญ่ๆฮะพี่
ลองไหมอ่ะ
อืม
เสียน้ำใจคนทำนะ
ต้องเช็คดูคู่แข่งก่อน
เสียก่อนเสียก่อน ดูเชิงมีดูเชิง
อันนี้เขี่ยไปเขี่ยมาไม่ยอมกิน
เอ้าทำไมโจไม่ทำ
เอาไหม
เฮ้ย
อ๋อเห็นไหม
หน้าตาดูแบบเฉยๆอ่ะ
เอ้าทำไมโจไม่ทำหน้าแหวะ
ไม่เลวร้าย
ไม่เลวร้ายอร่อยไหม
ไม่เลวร้าย
ได้
ได้ไหมโอ้
เต็มสิบเต็มสิบ
ยเต็มสิบให้เท่าไหร่
ผมให้
ให้แปดแล้วกัน
ให้แปดให้เท่าไหร่
ผมให้แค่ห้ามันเค็มบลูชีสมาก
อ๋อแต่ถ้าไม่เค็มถ้าถ้าไม่เค็ม
แต่ก็คือ
จะดีกว่านี้
อ๋อ
แต่ถามว่าทานได้ไหมทานได้
ขอบคุณน้องกังน้ำตาไหลเลยอ่ะกินน้ำตาไหลเลยอ่ะไหนขอลองซิไม่เชื่อ
โอ้โหอร่อยน้ำตาไหล เดี๋ยวลองด้วยลองด้วยลองด้วย
เอาคำโตๆแบบโอ้โหเทียนกินแต่ไข่ปลา
อืม อร่อยอร่อย
กินแต่ไข่
อร่อยมาก
เฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรฮะน้ำตาเริ่มมา
ไม่ใช่อร่อย
อร่อย
อร่อยจริงๆนะคะ
โอเคครับ
อร่อยจริงๆ
งั้น
อืม
ผ่านไหม
ผ่านวันนี้ก็ผ่านจริงๆวันนี้ผ่านจริงๆนะคะ
ผ่าน ผ่านจริงๆไข่เจียวบลูชีสโปะด้วยอุกุระของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ไข่เจียวบลูซีอิสระ ครับผมนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าในรายการ
เต้นรำ ทำครัวครับ
สวัสดีค่ะก็มาลองดิ เฮ้ยอร่อย ไข่ทมป๊อปเอ๊ะ อ๋อ โทรไปแต่นานแล้ว โอเค เออ อันนี้โอเค อันนี้ไม่ตาย ข้าวข้าว
ยอดขายเป็นตัวเบรกเตรียมเสิร์ฟ
อร่อยอร่อยอร่อย
ขายเป็นตัวเบรกเตรียมเสิร์ฟ
จบ